ฉันคิดว่าเธอไม่มีอยู่จริงหรือไม่ก็บินอยู่บนฟ้า เพราะที่เธออยู่ฉันไปไม่ถึงฉันจึงต้องคอยเธอจนลา Girl you my angel Thought you were an angel วินาทีที่ได้เธอ Thought you were an angel.
รถสวยสภาพนางฟ้าเลยค่ะ คันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะ 3 แถวนั่งสบาย Toyota WISH 2.0 Q Limited Wagon ปี 2004 ค่ะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปมีซันรูฟนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มมากๆ เพราะราคาแค่ 145,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถบ้านแท้ๆ ประวัติดีค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่เคยชนหนักแน่นอนค่ะ ตัวรถจะเป็นสีขาวนะคะ สีรอบคันสวยงามค่ะ เราเก็บงานมาให้พร้อมใช้งานต่อได้เลยโคมไฟด้านหน้าใสแจ๋วค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าของโฉมนี้จะเป็นโครเมียมและจะเป็นโลโก้แบบนี้จ้า คันนี้ใส่ยาง yogohama ปี 2023 นะคะ ยางค่อนข้างใหม่ ล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ กุญแจจะได้เป็นกุญแจรีโมทและเป็นแบบกุญแจเสียบนะคะ มีครบชุดเลย กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ รุ่นนี้ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ที่แก้มด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มีติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แบบใหม่ๆเลยค่ะ และฟิล์มรอบคัน ระบบ Smart Entry ที่ประตูฝั่งคนขับค่ะ หลังคาซันรูฟ ด้านท้ายสปอยเลอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 คิ้วโครเมียมโลโก้อักษรอยู่ครบเลยนะคะ สภาพดีไม่มีลอก ฝาท้ายเดิมนะคะ เบาะพับได้ค่ะ เบาะแถว 3 พับง่ายๆได้แบบนี้เลยค่ะ มีไฟด้านท้ายไว้เปิดปิดได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถยังอยู่ครบนะคะ พวกเครื่องมือและอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อรถค่ะ แผ่นวางของพรมและช่องวางของด้านล่างนะคะ ส่วนล้ออะไหล่จะอยู่ใต้ล่างแบบนี้ค่ะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลย ตรงมือจับแผงประตูจะมีรอยนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งาน เบาะคนขับมีรอยตรงฝั่งทางขึ้นลงนะคะ ตามปกติแต่ว่าไม่มีขาดไม่แตกนะคะ ภายในสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยค่ะ เลขไมล์ 243,000 กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยก็ยังดูดีสวยงามไม่มีลอกค่ะ หน้าจอแบบสัมผัสวิทยุ MP3 มีเครื่องเล่น DVD นะคะ แอร์ปรับมือหมุนและมีปุ่มไล่ฝ้าหน้าหลังให้ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับโหมดแมนนวลมีช่องวางของวางแก้วน้ำด้านหน้าให้แบบนี้ค่ะ เพดานจะเป็นสีเทานะคะ กระจกแต่งหน้าให้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ด้านในจะมีไฟ2แผ่นที่เป็นสีขาวนะคะ ส่วนหลังคาจะเปิดเพดานหรือจะเปิดแบบกระจกซันรูฟแบบนี้ก็ได้ค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าและเบรก ABS ค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ตรงกลางจะมีที่วางแก้วน้ำแบบเปิดปิดได้แบบคลาสสิกแบบนี้ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc นะคะ 150 แรงม้าค่ะ ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi ค่ะ เครื่องเดิมฝาเดิมนะคะ สภาพรถพร้อมใช้งานมากค่ะ รถคันนี้ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพยังดีมากๆเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้งานนะคะ ขายเงินสดแค่ 145,000 บาทนะคะ มีเล่มรถเอกสารโอนมีให้ครบเลยค่ะ ร้านอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ search คำว่าจุ๊บคาร์ได้เลยจ้า